ไม่ชอบธุรกิจเครือข่าย เพราะว่ามันต้องไปตื๊อไปง้อไปขอเขาขาย ถ้ารู้วิธีการทำและทำอย่างถูกวิธี ไม่จำเป็นต้องตื๊อต้องง้อหรือขอขายครับ ก็สามารถที่จะสร้างองค์กร หรือแนะนำสินค้าสร้างขายผู้บริโภคได้นะครับ
ไม่อยากตื้อก็ไม่ต้องตื้อสิคะ
เอานะเขายังไม่รู้ อาจจะเพราะด้วยประสบการณ์ที่หลายๆคนอาจจะเคยเจอมานะครับ ซึ่งผมเองก็เคยเจอนะ ที่แบบมีคนไปเคาะประตูถึงหน้าบ้านเลย เพื่อที่จะเปิดแคตตาล็อกอ่าทดลองสินค้ามาขายของช่วยซื้อหน่อย อันนี้ดี อันนั้นดีช่วยซื้อหน่อย มันก็เลยทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันต้องไปตื๊อไปง้อ เขาไม่ชอบ ใช่ ผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน <laughs> เออ โดยส่วนตัวของผมนะ ตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจเครือข่ายมาเนี่ย จนขึ้นตำแหน่งเนี่ยผมไม่เคยตื๊อไม่เคยง้อให้ใครมาซื้อของเลย หรือว่าคนที่ เขาไปตื๊อไปง้ออาจจะไม่รู้วิธีการมั้งว่าเขาจะต้องทำยังไงอ่ะ เขาก็เลยไปตื๊อไปง้อ ซึ่งคนกลุ่มนี้ทำตลาดเสียมานักต่อนักแล้ว ไอ้ประเภทที่ว่าไม่ทันได้เรียนรู้เลย แต่ไปลงมือทำแล้ว ไม่เข้าใจว่าการเช็คฟอร์มเป็นยังไง ไปทำก่อนเลย เฮ้ยมึงธุรกิจนี้ดีมาทำด้วยกัน โดยที่ไม่ได้เปิดใจไม่ได้อะไรเลย นะ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้เข้าใจการเช็คฟอร์มแล้วเมื่อ อี พี ก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ทุกคนนะครับ ที่เราจะแนะนำธุรกิจให้กับเขา เพราะเมื่อเราเช็คฟอร์มแล้วอะครับ เราจะรู้ว่าเขามีปัญหาอะไร เขาต้องการอะไร สมมุติว่าเรารู้แล้วว่าเขามีปัญหาสุขภาพ การที่เราไปแนะนำสินค้าให้กับเขา นั่นหมายความว่าเรากำลังแนะนำสิ่งดีๆที่ช่วยเขาสุขภาพดีขึ้นได้ เนี่ยคือการแนะนำไม่ใช่การขาย แนะนำให้เขารู้ว่าเรามีสินค้าดีอ่ะโอเค สมมุติตัวนี้ สมมุติว่าเขามีปัญหาเรื่องปอดหอบหืด เรามีสินค้าเกี่ยวกับบำรุงปอดอยู่อะอ้าวพอดีเลย หลังจากที่เราคุยเช็คฟอร์มแล้วแหมพอดีเลย ผมมีสินค้าบำรุงปอดอยู่ตัวหนึ่ง น่าสนใจเหมือนกัน นะ ถ้าเกิดว่าสนใจก็ลองซื้อไปกินดูได้ เราแนะนำส่วนเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อแล้วแต่เขา เราแนะนำประโยชน์ของสินค้าให้กับเขา ถ้าเขาปฏิเสธ นั่นคือเขาปฏิเสธประโยชน์ของเขา ให้เราคิดอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าแหม พอดีเลย มีปัญหากับปอด เดี๋ยวฉันจะขายตัวสินค้าบำรุงปอดให้กับคนนี้ให้ได้ แค่คิดก็พลาดแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหลักคิดสำคัญมากๆนะ ในการที่จะไปแนะนำธุรกิจหรือสินค้า นะครับ เราต้องคิดต่างมุมเลย เราจะต้องคิดว่าเราไปมอบสิ่งดีๆให้กับผู้สนใจ หรือแนะนำสินค้าดีให้กับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ ถ้าเราคิดอย่างนี้ครับ เราจะกล้าพูดกล้าคุยกล้าที่จะแนะนำ ไม่ใช่ว่าแหม ธุรกิจน่าสนใจ ถ้าเกิดได้นี่มาลงทุนทำธุรกิจด้วยกันนะแหม หวานเจี๊ยบเนี่ยถ้าเกิดคิดแบบนี้ ไม่นานและที่ไม่กล้าคุยด้วยเอาจริงเห็นปะเพราะเราคิดว่าเราจะไปเอาอะไรจากเขาไง นึกออกปะ ถ้าคิดแบบนี้ครับเราไม่กล้าคุยไม่กล้าแนะนำหรอก ก็ไม่แปลกที่คนจะไม่ชอบในกรณีที่เป็นการแนะนำธุรกิจบ้างหลังจากเราเช็คฟอร์มละ ถ้าเกิดว่าดูจากทรงแล้วคนนี้ไม่น่าสนใจไม่น่าที่จะ แนะนำธุรกิจได้เราก็ไม่คุยไง แต่ถ้าหากว่าดูจากทรงแล้วเฮ้ยดูเขามีแนวโน้มมีความน่าสนใจในการสร้างรายได้เพิ่มดูเขามีความทะเยอทะยานเราก็สามารถที่จะแนะนำธุรกิจให้เขาได้ ใช้คำว่าแนะนำสภาวะจิตหรือว่าหลักคิดของเราเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเป็นผู้ให้ก่อน อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ยกตัวอย่างไปแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเราจะไปเอาอะไรจากเขาสภาวะจิตเราก็แหมมันจะต้องได้จะต้องเอาให้ได้จิตใจเราอยากจะได้ละเราจะรู้สึกว่าแหมไม่กล้าคุยเว้ยจะไปบอกให้เขามาลงทุนแหมมันก็จะไม่เต็มที่ กลับกันถ้าเรารู้สึกว่าธุรกิจของเราช่วยทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นได้ เห็นว่าวันนั้นบ่นๆอยู่ว่าอยากหาอะไรทำอยู่นี่นาผมมีธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งที่มีโอกาสสร้างรายได้วันละพันถึงวันละหมื่นห้าแต่ไม่แน่ใจว่า มันจะเหมาะกับพี่หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวพี่ลองดูได้นะ เนี่ยเราไปแนะนำให้กับเขา ถึงแม้ว่าธุรกิจนั้นจะมีการลงทุน หลักร้อยหลักพันก็ตาม แต่เราแนะนำผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับไง ถ้าเขาปฏิเสธเขาปฏิเสธโอกาสที่จะสร้างได้วันละพันถึงวันละหมื่นห้าไม่เกี่ยวกับเรา นึกออกปะ ไอการที่บอกว่าจะต้องไปตื้อไปง้อไปขอขายเนี่ยไม่จำเป็นเลย ถ้าทำอย่างถูกวิธีและมืออาชีพพอนะเพราะฉะนั้นครับไอ้ที่บอกว่าไม่ชอบทำธุรกิจเครือข่ายเพราะต้องไปตื้อไปง้อไปขอไปขายเนี่ยอาจจะเพราะว่าเรายังไม่รู้วิธีการทำหรือเปล่าถ้ารู้วิธีการทำและทำอย่างถูกวิธีไม่จำเป็นต้องตื้อต้องง้อหรือขอขายครับก็สามารถที่จะสร้างองค์กรหรือแนะนำสินค้าสร้างขายผู้บริโภคได้นะครับเพราะฉะนั้นครับธุรกิจเครือข่ายหลักคิดสำคัญมากเราจะต้องคิดเป็นผู้ให้ให้ประโยชน์ที่เขาจะได้รับให้คุณค่าของสินค้าที่จะช่วยเหลือเขาได้ไม่ใช่ไปยัดเยียดสินค้าให้กับคนที่เขาไม่ต้องการ เพราะต่อให้เราพูดดีแค่ไหนแนะนำสินค้าดีแค่ไหนแนะนำธุรกิจดีแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเขาไม่ต้องการยังไงเขาก็ปฏิเสธ โอเคไหมครับเออฉะนั้นทำให้ถูกวิธีและถูกคนถูกที่และถูกเวลานะครับเนี่ยแหละเครือข่ายก็คือเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม Story สวัสดีครับ
ช่วยซื้อหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องตื้อไปเรียนรู้ก่อนไป